ปัญหาของผมคืออย่างนี้ครับ คือเรามาดูปัญหากันก่อนนะครับ ผมต้องการจะสร้างบทความนะครับเพจบทความเนี่ยซึ่งในบทความเนี่ยเราก็จะมีหมวดหมู่สำหรับเก็บบทความถูกไหมครับ เรามีหมวดหมู่อย่างนี้พอคลิกเข้าไป ในหมวดหมู่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะ list บทความออกมาให้หมวดหมู่นี้มีบทความพวกนี้ขึ้นมานะครับ ปัญหาของผมอยู่ตรงนี้ครับ พอผมใช้ pagination ขึ้นมานะฮะคือลิงก์จะใช้ไม่ได้ นะฮะมันจะไม่มีปัญหาถ้าหากว่าผมใช้กับอันนี้ มันจะไม่มีปัญหา นะอันนี้จะใช้ได้ สามารถใช้ pagination ได้นะไม่มีปัญหา แต่เมื่อใดก็ตามที่ส่ง เลขส่ง ID ขึ้นมาหลัง category list ตรงนี้นะฮะนะฮะ article list ตรงนี้มีเลข 6 อยู่ตรงนี้ นั่นก็คือ อันนี้มี ID เท่ากับ 6 หมวดหมู่นี้มี ID เท่ากับ 6 แล้วก็มันไม่ยอมแบ่งหน้าให้ นะจริงๆผมมี ข้อมูลอยู่ 6 แถว ในตารางนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูฐานข้อมูลกัน นะ ฐานข้อมูลใน localhost เนี่ย ผมมี table ที่ชื่อว่า article cat นะฮะซึ่งใน table ที่ชื่อ article cat เนี่ย ผมมี field ชื่อว่า cat id ซึ่งเป็น field key หลักนะฮะ แล้วก็ cat name create by อะไรพวกนี้ นะครับ ทีนี้ อีก table หนึ่งที่สัมพันธ์กันก็คือ pages อันนี้นะครับผมก็มี page id นะฮะมี cat id เอาไว้สำหรับ join table กัน นะครับ ทีนี้เรามาดูโค้ดกัน ในส่วนของโค้ดนะครับ ก็คือใช้ method นี้นะฮะฟังก์ชัน article list ก็จะรับพารามิเตอร์มาหนึ่งตัวก็คือ cat id cat id นี้มาจากไหนครับ มาจาก เมื่อเรา list หมวดหมู่ออกมาจากฐานข้อมูลแล้วนะครับ ก็จะ ใช้ไฟล์นี้ list ออกมานะครับ แล้วก็ให้ไฟล์นี้ list ออกมา แล้วก็ เราก็จะส่งค่า id มาทาง UI นะฮะมาทาง UI โอเค ในที่นี้ผมไม่ได้โหลด pagination class นะครับ เพราะว่าผมโหลดไว้ใน construct ในฟังก์ชัน construct อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยจะเข้า ทุกอัน มีผลทุกอันนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ อันนี้เป็น อันนี้เป็นคลาสเป็นฟังก์ชันที่เขียนไว้ใน my controller นะฮะ jointb นี้ก็คือไม่ต้องเขียนหลายบรรทัดนะฮะ เมื่อ <coughs> เอาข้อมูลออกมาจากฐานข้อมูลจากตารางนะฮะ โดยเอาตารางมาเชื่อมกันแล้วเนี่ย นะครับ ผมก็ ทำการ config นะฮะ per page นะฮะ base URL นะฮะ จริงๆ ถ้าหากว่าไม่มีตัวนี้ ไม่มี ID ตัวนี้ นะครับ เราสามารถจะเขียนอย่างนี้ได้ แล้วก็มันจะใช้ได้อย่างไม่มีปัญหานะฮะเห็นไหม ถ้าไม่มี query string ส่งมานะครับ ก็สามารถใช้ได้โดยไม่มีปัญหา ปัญหาของผมติดอยู่ตรงนี้แหละครับ โค้ดทุกอย่างตรงนี้ ใช้ได้นะครับ รันได้ปกติ แต่ สิ่งเดียวที่ ไม่ถูกต้องก็คือ อันนี้ ผมไม่รู้ว่ามันมีปัญหาจาก session หรือเปล่า นะครับ หรือว่ามีปัญหาในคุกกี้ ตอนนี้ผมกำลัง หาอ่านเพิ่มเติมอยู่ แต่ว่ายังไม่เจอคำตอบที่ใช่ โอเคครับ อันนี้ ก็คือปัญหาที่ผมเจอใน Codeigniter นะฮะใน Codeigniter เวอร์ชัน ผมจำไม่ได้ว่าเป็น 1.7 หรือว่า 2.0 หรือเปล่า นะครับ แต่ยังไงก็จะลองพยายามหาดู โอเค